แต่วันนี้บอกก่อนว่าโจอี้เนี่ยเป็นคนอีสานแท้ฉะนั้นเราจะให้โจอี้ทำเมนู
อีสาน
เขาต้องใส่พริกสดใช่ไหมไม่ใช่พริกแห้งใช่พริกสดใช่ป่ะ
พริกแห้งก็ได้พริกสดก็ได้ครับ
แล้วรสชาติมันจะต่างกันไหมจะลองพริกแห้งพริกสด
พริกแห้งมันจะเผ็ดนานถ้าใส่พริกแห้งนะ
แต่พริกสดอ่ะ
พริกสดมันก็เผ็ดพร้อมๆกันนานเหมือนกันครับ
หวานไหม
ทำไมมันเป็นรสนี้เนี่ยทำไมมันเป็นรสนี้เนี่ย
ไอ้เชี่ยมันแดงแบบเฮ้ยมึงแบบมึงแหงนให้เขาดูหน่อยดิ
บิดให้กล้องนู้นดูหน่อยบิดให้กล้องนู้นดูหน่อย
อันนั้นไม่ใช่กล้องนั้นพัดลมไอ้สัตว์นี่กล้องอันนี้
นี้
ชื่อด้อมอะไรนะ
ชื่อด้อมอะไร
ตะวันทอแสงครับ
อุ้ยเฮียชื่อด้อมเก๋ว่ะแล้วเขาต้องเรียกแทนตัวเองว่าอะไร
เขา
คนในด้อม
เขาก็เรียกแบบแทนตัวเองว่าชื่อเขานะครับ ชื่อเขาเวลาเขามาขอถ่ายรูปเขาก็ชื่อนู่นนี่นั่นครับ
คุณคิดตรงนี้ไหมคุณสามารถคิดได้ไหม
FC FC
มา เน่
ไอ้เหี้ยสดชื่นเหมือนแบบนอนมาแบบ18 ชั่วโมง
มึงใช้คำว่าสดชื่นเหรอกูถามจริง
พร้อมออกเดินทางตอนนี้เป็นเวลา 5:10
นาทีครับไปเลย
โอ้ยทำหน้าทองกวาวใส่ด้วย ทำหน้าทองกวาวใส่ด้วย กูบอกได้เลยนะหยงถ้าไปแล้วไม่สวยนะ ไม่ต้องรอชาวเน็ต เจอพวกกูได้ อีสาน ยิวคืน เอาหน่อยนี่มองไปด้านหลังนี่ผมบอกได้เลยว่า ตอนแรกตื่นขึ้นมามีคำถามในหัวใจนะว่าแบบเราจะมีความสุขกับมันสักแค่ไหนวะพอมาถึงตรงนี้
แล้วรู้สึกยังไง
คำถามก็คือคำถามเดิมเลย เฮ้ยแต่อากาศดีมากเลยเนี่ย
หนาวนะ
แต่มีอะไรนะถามเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ก็จะเป็นเขตสามพันโบกนะครับพวกเราจะต้องเดินลงไปเพื่อไปดูหลุมมิกกี้เมาส์
หลุมอะไรนะ
จริงปะเนี่ย
เอาจริงเหรอ ทำการบ้านมาหลุมมิกกี้เมาส์
เคยมาครับ
จริงปะเนี่ย
เคยพาเด็กๆมาทัศนศึกษา
เอาแล้วตอนก็ถามเมื่อวานเนี่ยถามมึงมาที่นี่มึงก็ไม่พูด
ไป
พร้อมประทะเอ้าไปไหนมึงอธิบายอะไรก่อนสิ
ก็นี่ไงเดี๋ยวเจอน้องไกด์ท้องถิ่นมาแนะนำแล้วเดี๋ยวเราต้องขึ้นรถไปก่อนถึงจะไปตรงนู้นได้
แล้วไม่เปิดตรงนี้เหรอเปิดนู้นเลยเหรอ
เปิดตรงนู้นเลย
แล้วกูใส่ยืนอยู่หน้านี่
กูยืนอยู่หน้าป้ายเนี่ยกูเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีเนี่ยกูเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีเนี่ยกูยืนอยู่หน้าป้ายมาเนี่ยไป
ไป
คือปกติมันก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว แล้วมึงให้มันตื่นเวลานี้
ปกติไม่ใช่ไม่ค่อยพูดปกติคือพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว นี่เดี๋ยววันนี้เรามีไกด์ท้องถิ่นมาน้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนุชค่ะ
น้องนุชอายุเท่าไหร่แล้วครับน้องนุช
อายุ15จะ16ค่ะ
โอ้ แล้วเมื่อไหร่17อะครับ
ก็ปีถัดไปค่ะ
ไอ้เหี้ยก็ชวนน้องคุย
เวลาน้ำท่วมค่ะน้ำท่วมอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านเก่า
เริ่มเลยครับเริ่มเลยอ่ะเริ่มเลยครับเริ่มโอเค
ก็คือสมัยแต่ก่อนค่ะ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านบางรับค่ะ แต่ว่าเขากลัวน้ำท่วมค่ะเขาเลยอพยพไปอยู่ทางด้านนอกค่ะเขาเลยตั้งชื่อหมู่บ้านใหม่บ้านโป่งเป้าอะค่ะ
กูชอบน้องนุชมากเลยแบบเริ่มแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย
ไม่รถมันผ่านเซ็นเซอร์น้องเขาก็พูดเลย
น้องนุ่นเป็นไกด์มานานยังคะ
ก็9 ถึง 10 ปีได้แล้วค่ะ
เฮ้ยเป็นตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ค่ะ
รอบนึงได้เท่าไหร่ครับ
ก็ตัวนี้มันก็พูดไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของนักท่องเที่ยวที่จะให้เราไว้ทุนการศึกษานะคะ
เมื่อกี้มึงเห็นแววตามองมาที่หยงว่า
ตอนแรกอ่ะคิดว่าได้กูไม่เท่าไหร่หรอกแต่พอน้องบอกว่ามันก็อยู่ที่ความพึงพอใจของพี่ที่มันจะเป็นทุนการศึกษาให้หนูอ่ะเฮียอันนี้เริ่มแพงแล้วตอนนี้เรียนมอะไรแล้วลูก
อยู่ม.3 ค่ะ
ม.3 มีแฟนยังคะ
ค่ะและทรายที่เราเห็นพวกนี้นะคะก็คือจะเป็นทรายเกล็ดแก้วนะคะเวลาถูกแสงแดดค่ะก็คือจะริบระยับเป็นแร่เมกาขาวนะคะเรียกอย่างว่าจะเป็นทรายกากเพชรค่ะ
อ๋อทรายกากเพชร
ใช่ค่ะและหินทั้งหมดในสามวงเรานะคะก็คือจะเป็นหินทรายค่ะหินทรายพวกนี้จะอยู่ในหินหมวดภูพานนะคะมีอายุอยู่ที่ประมาณ110 ล้านปี
โอ้โหที่แรกที่เราจะไปนี่มันคืออะไรคะ
ก็คือ
ไฮไลท์แรก
ถ้าเราจะไปตามที่เราเดินไปเรื่อยๆนะคะก็คือจะไปที่สะพานดาวก่อนนะคะ
สะพานดาว
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้เขาหาอะไรลูก
หาปลาค่ะ
น้องบอกครับพ่อ
ปลาที่นี่ปลาอะไรคะ
ก็ถ้าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นปลาเนื้ออ่อนค่ะ
ปลาเนื้ออ่อน
ใช่
ไปนี่มาอะไรครับ
โอ้โห
นี่ว่ายน้ำข้ามได้ไหมฮะ
ว่ายข้ามได้ก็ถ้าว่ายได้นะคะ
ว่ายเดี๋ยวแป๊บนึงนะว่ายข้ามได้ค่ะถ้าว่ายได้โจอี้กูเจอเพื่อนมึงนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวลงได้เลยนะคะค่ะเดี๋ยวเดินทางด้านนี้นะคะ
มาแล้วอีกแล้วเร็วๆมึงอย่าให้นุชทำงาน เดินผ่านเซ็นเซอร์แล้วไอ้เหี้ยยังไงนะลูกยังไงนะ สะดุดนุช นุชครับเวลาแบบนักท่องเที่ยวมาที่เนี่ยเคยมีนักท่องเที่ยวคนไหนมาถึงมีปัญหาบ่นว่าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยมีป่ะคะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าตรงนี้ก็คือของเราจะมีสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าบางคนก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าตรงนี้สัญญาณโทรศัพท์ดีอะค่ะ
ที่นี่คือที่แรกคืออะไรคะ
ก็คือเดี๋ยวเราจะเดินไปที่สะพานดาวก่อนค่ะแล้วค่อยไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ไกด์ที่นี่เขาถ่ายรูปสวยมากและหยงได้ทำคอนเทนต์ถ่ายรูป 3,000 บาทที่ 3,000 โบก เบิกค่าฟิล์มมาแล้วค่ะ ม้วนละ 1,600 นี่ฟิล์มวันนี้
โอ้โห เอาฟิล์มเลิกผลิตด้วย
เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปแต่ละโบกให้
เดี๋ยวมึงโดนแน่
ค่ะเดี๋ยวเดินด้านนี้นะคะ
เดี๋ยวให้ไกด์โจอี้ได้ช่วยแปลภาษานะคะบางศัพท์
ตอนนี้ในระหว่างที่เดินกันทุกคนอ่ะมึงเชื่อไหมไอ้โจอี้ดูเป็นไกด์มากกว่าน้องอีก
ตรงนั้นก็จะเป็นเรียกอะไรนะครับ
ไอสัตว์
ที่นี่มีตำนาน เล่าขานอะไรบ้างไหมฮะ
ก็มีอยู่ค่ะ
มีตำนานที่แบบซื้อฟิล์มม้วนละ 1,600 มาเบิกอย่างงี้ไหม
ก็น่าจะเป็นตำนานแรกนะคะ
ไอ้นุชแม่งมีแววอ่ะ
อย่างเงี้ยเราเขาเรียกว่าโบก
ใช่ค่ะ
โบกแปลว่าอะไรครับ
โบกแปลว่าหลุมค่ะที่เกิดจากกระแสน้ำวนน้ำกัดเซาะนะคะให้หนูพูดเป็นภาษาอีสานใช่ไหม
อีสานได้เลยเดี๋ยวให้พี่โจอี้แปลให้
ค่ะมองนี้ด้วยค่ะกาสิเป็นสะพานดาวค่ะถ้าจะถ่ายรูปค่ะก็คือย่างไปนั่งอยู่ผงพุนค่ะและถ่ายจากมองนี้หลอดไปค่ะ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสะพานดาวนะครับถ้าจะถ่ายรูปนะครับก็คือจะนั่งจากตรงนู้น
ก็คือเดินไปทางด้านนี้ค่ะแล้วก็ข้ามไปนั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ
แล้วอย่างนี้
ถามจริงๆนะ
เราจะเดินข้าม
ถามจริงๆนะ
นะคะ
มึงเป็นครูได้ยังไงนะ กูสงสารเด็กจริงๆเลย ไปไหมเราต้องไปนั่งถ่ายกันนะ
ถ่ายรูปกัน
แล้วถ้ากูนั่งแล้วสะพานดาวหักนี่คือตำนานนั่งพังเลยนะ
เขาให้นั่งตรงนู้นแล้วเขาถ่ายช้อนในรูนี้ขึ้นไปป๊อปไอ้เหี้ยไปนั่งเดี๋ยวหินหัก
อ๋อเหรอ ได้เรื่องแล้ว
เนี่ยค่ะต้องนั่งด้านล่างนะคะ
อ้าว
ไม่ค่ะตรงขาวๆตรงนั้น
นี่ดิขาวๆนี่พี่ป๊อปเนี่ยเออนั่นแหละที่มึงเหยียบอ่ะนะ
นั่งคูๆเงี้ยเหรอ
เออ นุชพี่มองไม่เห็นกล้องเลยลูก ได้รูปชัวร์ใช่ไหม
ได้ ต้องลงมาอีกอะค่ะต้องลงมาอีกอะค่ะ
เหมือนแบบเวลาเราถ่ายหนังปะผู้กำกับจะบอกว่าคุณต้องไปยืนในจุดที่เราเห็นกล้องและกล้องจะเห็นเราเมื่อกี้กูนั่งตรงนี้กูไม่เห็นกล้องเลย
กำกับหน่อยนักท่องเที่ยวแก๊งนี้
มึงอย่าไปลงสักบอกนะไม่เอานะ
1 2 3พี่คะเดี๋ยวขอกล้องที่เป็นเลนส์วาย
หน่อยนี่ขอเลนส์วายขอเลนส์วาย
1 2 3เดี๋ยวมองไปทางด้านพระอาทิตย์
อ๋อครับครับมองพระอาทิตย์
ด้วย
โอเคค่ะ
นี่หล่อแบบธรรมชาติ
ไปจุดเราไปเลย
ได้
มันคงไม่แบบหักไว้นะ
เราจะไปไหนกันต่อคะน้องนุช
เดี๋ยวจะไปโบกลูกเจี๊ยบค่ะ
โบกลูกเจี๊ยบ
อ๋อนี่หลุมลูกเจี๊ยบ
อันนี้เหรอ
ยังไม่ถึงค่ะเดินขึ้นไปอีก
น้ำมาจากไหน
ก็คือเวลาน้ำมันท่วมอะค่ะแล้วมันขังอยู่ในนี้ค่ะ
แสดงว่าตอนน้ำขึ้นก็ขึ้นมาสูงขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะก็คือจะท่วมหมดเลย
ปีละครั้งเหรอคะหรือว่า
ใช่ค่ะ
โหไม้แม่งสวยว่ะ
ค่ะจะยืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะค่ะมองนี้ด้วยค่ะก็จะเป็นโบกลูกไก่ค่ะ
อ๋อตัวนี้เป็นโบกลูกไก่นะครับ
แต่อันนี้กูรู้แล้ว
ก็คือถ้าจะถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องไปนั่งอยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะคะ
มันเป็นลูกเจี๊ยบตรงไหน
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็คือจะเป็นปากเป็นหัวแล้วก็เป็นตัวนะคะ
โอ้จินตนาการ
จะคล้ายๆกับเหมือนว่าลูกเจี๊ยบกำลังนอนอยู่อะค่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
ต้องน้ำ
เสียง
เต็มค่ะมันถึง
ไอ้เหี้ยเสียงลูกเจี๊ยบตด
อ๋อ
1 2 3
อ๋อถ้าน้ำเต็มมันก็จะปากมันก็จะมาหอดมาถึงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใครแปลใคร
งงไปหมดแล้ว ไปไหนต่อคะ
เขาจะเดินด้านนี้
เฮ้ยฟัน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 ล่วงเย้ย
เฮ้ยฟันร่วงเลยเหรอ
อันนี้คืออะไรคะ
มองนี้นะคะก็คือจะเป็นโบขนมโคกและอุ่งตีนหมีค่ะ
ไหนอันไหนนะคะอันนี้เหรอ
ตรงนี้ค่ะก็คือจะมี3นิ้วตรงนี้
อ๋อมี3นิ้ว
แล้วหลุมที่อันอื่นก็เป็นขนมครก
ใช่ค่ะถ้าจะถ่ายรูปก็ไปอยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะคะและทำท่าแค่ขนมครกอะ
ทำหน่อยนักท่องเที่ยว
1 2 3
ต่อไปคือโบกอะไรคะ
ค่ะมองนี้ด้วยค่ะก็จะเป็นโบกมิกกี้เมาส์ค่ะ
อ๋อนี่ไฮไลท์เลย
นั่งกลาง
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย
1 2 3
อันนี้คือใส่ฟิล์ม 1,600 อยู่เหรอ
ใช่
เพื่อถ่ายสภาพร่างกายอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวอีกกล่องนะคะ1 2 3โอเคค่ะ
ถ่ายรวมได้ไหมถ่ายรวมรูปนึง
ถ่ายรวมไม่มึงไม่เรียกตอนนี้กูยังไม่รู้
1 2 3โอเคค่ะ
แล้วถ้าเดี๋ยวเหลือแล้วเก็บไปขายต่อนะ
อ๋อที่นี่ไกด์คือต้องถ่ายรูปได้ทุกคน
ค่ะ
ใช่ไหมมีเขามีติวมีอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีค่ะยังไม่มีค่ะ
ต้องแบบเรียนรู้ไปเองงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมีธงด้วยโอ้
ยมีธงด้วย
โอ้ตรงนี้ยังสวย
โอ้นี่ไลออนคิงเลย
อ๋อเสียพยาอ๋อตรงนี้ที่นอน
มึงพาใครมา
มากับมึง เฮ้ยแต่นี้สวยว่ะ
ค่ะข้างล่างของเขาด้วยค่ะก็จะเป็นหลองแกนแคนยอนค่ะแล้วแนมไปทางสายมือค่ะที่ยื่นออกมาก็คือจะเป็นหัวสุนัขค่ะ
ยื่นออกมาเป็นหัวสุนัขอ๋ออันนี้
ค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งมองนี้ด้วยค่ะ
มามองนี้เลยค่ะ
เอ้ยอันนี้สวย
อันนี้คืออะไรคะ
ค่ะมองนี้ก็คือจะเป็นกล่องซองจันทร์ค่ะเรียกอย่างว่าโบกที่ 3,000 ค่ะ
เป็นหลุมส่องดวงจันทร์แม่นบ่
กล้องส่องจันทร์เขาเรียกอีกอย่างว่าโบกที่ 3,000
โบกที่ 3,000
เดี๋ยวยืนนะคะภาพมันถึงจะสวย
อ๋อยืนค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องชิดกันมากนะคะ
เฮ้ยมึงดูท่าถ่ายน้องก่อนเยดโดเฮเลน
ค่ะมองกล้องนะคะ1 2 3 เดี๋ยวชูมือขึ้นแล้วก็ชะโงกหน้าลงมานิดนึงค่ะ
จบแล้วเหรอเนี่ย
ยังไม่ได้ไปโบกวัดใจเลยค่ะ
วัดใจเหรอ
ใช่ไปโบกวัดใจ
ไป
ไป
พาไป
ค่ะวงนี้ด้วยค่ะก็จะเป็นโบกวัดใจค่ะ
เฮ้ยยังไงฮะ
ถ้าสิถ่ายรูปค่ะก็คือตกไปกระโดดจากทางผุนมาทางพี่ค่ะมันสิเหมือนกับว่าห้ากระโดดข้ามน้ำตรงนี้ค่ะ
โดดข้ามฝั่งรูปมันก็จะเหมือนลอยๆอยู่ไงใครอะใครโดดอะพี่เอง
นี่น้องนุชไงน้องนุช
ไอ้เหี้ยนุชเขาถ่ายสัตว์
ถ้าพร้อมแล้วนับได้เลยนะคะ
1 2
เดี๋ยวขออีกทีได้ไหมคะเดี๋ยวขออีกทีได้ไหมคะ เดี๋ยวให้หนูแนะนำนะคะเอามือที่อยู่ด้านหน้ากล้องอะค่ะลงนะคะแล้วเอามือที่อยู่หลังกล้องขึ้นนะคะมันถึงจะไม่บังหน้าเราอะค่ะ
อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ1 2 3
ได้ไหม
ได้ค่ะมาดูภาพก่อนก็ได้
เฮ้ยไหนดิ โอ๊ยมึงดูของนุชดิไอ้เหี้ยมึงไปจ้างช่างภาพอะไรเยอะแยะ อยากได้
เฮ้ยพี่ป๊อปอยากได้
อยากได้
มาพี่ป๊อป
ใครอยากได้
กู
พี่ป๊อป มึงดูระยะดีๆก่อนไกลอยู่นะ
มันจะไปยากอะไรล่ะ
โอ้ย
ตลกเลยนะถ้าล่วงไปแล้วขาหักตลกเลยนะ พร้อมยัง
พร้อมครับ
ไป
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
อย่าอะไรนะลูก
แล้ว
พี่ขยง
นุชแล้วไอ้พร้อมแล้ว ไม่เอาสิ
1 2 3
ได้
เฮ้ยโจอี้โจอี้ลองดิ โจอี้ท่ามึงต้องเท่นะ
1 2 3
โอ้ย
เย็ดโดเซริมยีว่ะ
วัดใจจริง
เออ
โอ้ยสวยมาก
โอ้นี่คุ้มค่าเนี่ยเขาทำแบบทำทุกอย่างได้เลยในราคาเท่าไหร่นะ349 บาท
แพ็กเกจเหมือน FINN MOBILE เลยอ่ะ
อัพ story ได้ยังพี่โอ๊ตอ่ะ
นี่เสร็จแล้วไม่เชื่อดู มาดิทักกันเรื่องใช้โฮโลวอลอยู่
อันนี้แพ็คนี้จะมา
ดวงมาถึงนี่แล้วเหรอไม่ต้องทักเรื่องโฮโลวอลเปิดให้ดูเลยดีกว่า โฮโลวอลคือใครก็รู้ว่าเป็นเครื่องรางของยุค 2022 แล้วใครๆก็ใช้กันใครที่อยากได้เบอร์โทรศัพท์ดีๆนะครับรวมไปถึงวอลเปเปอร์มงคลด้วยรีบเลยเพราะว่าตอนนี้ซื้อซิม FINN MOBILE นะครับแถมฟรีโฮโลวอลมูลค่า199 บาทแค่เปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายจากเบอร์เดิมนะครับมาซื้อแพ็กเกจ FINN Ultra หรือว่า FINN Unlimited ครับแล้วใส่โค้ด HRW422 ครับ ถ้าอยากประหยัดนะครับ ใช้แบบคุ้มต้องใช้ FINN Ultra ครับ เน็ตแรง Max Speed 100 กิกะไบต์และโทรฟรี 600 นาทีทุกเครือข่ายแค่ 329 บาท นอกจากนั้นยังมีเน็ตฟรีไม่อั้นครับ 10 เมกะบิต per sec สลับใช้ได้ตลอดแบบเน็ตไม่มีวันหมด ต่อป๊อบปองกูล
และใช้งานเยอะนะครับ แนะนำ FINN Unlimited ความเร็ว Max Speed เน็ตและโทรไม่อั้นทุกเครือข่ายแค่ 749 บาทต่อเดือน ไม่จำกัดรอบบิล โปรนี้ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนเมษายนเท่านั้นนะครับ ลองก่อนไม่ชอบยกเลิกได้
และใครที่อยากได้นะครับตอนนี้นะครับไปหาใช้ได้แล้วนะครับผมที่ finmobile.io ครับไปซื้อเลยแล้วเดี๋ยวเขาส่งมาที่บ้านเลยง่ายๆ ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังทำงานอยู่นะครับเลขาของเรานะครับก็คือถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานนะครับเลขาว่าดีนะครับแต่เจ้านายว่าร้อนนะครับตอนนี้
ใช่ครับ
เราเอาน้องนุชมาลาก่อนไหมเผื่อน้องไปเรียนก่อนน้องนุชเชิญค่ะน้องนุชเปิดเพจหนูเปิดเพจอะไรนะ
เขามีเพจด้วยนะ
เพจอะไรนะคะ
มิตรภาพไทยลาววัก3,000โบกค่ะ
มิตรภาพไทยลาวเว้น 3,000 โบกใน Facebook
ใช่
หนูทำเอง
ใช่ค่ะ
อยากมาเที่ยวติดต่อ DM ไปได้เลย
ได้ค่ะ
โอเค ไปตามกันนะน้องนุชน่ารักนะเป็นไกด์แบบ
ทุ่มเท
ทุ่มเทต่อต้องรีบแล้วนี่8 โมงแล้วน้องต้องไปเรียนต่อ เราก็แฟนยืนรอกินหมูปิ้งอยู่หน้าโรงเรียนด้วย
มันขาดอยู่อย่างนึง
ขาดแฟน
ไม่ใช่ ค่าไกด์ยังไม่ได้โอน
ยังไม่โอนเหรอ อ๋อให้มาอ้อนตรงนี้เหรอ
แล้วเดี๋ยวมึงอ้อนอะให้อ้อนตอนออกทีวี
ต้องมีแสนอะเชื่อพี่
อะไรนะ
ต้องมีแสน ต้องมีแสนอะ
น่าจะแสนสาหัสนะ
อุ้ย
เดี๋ยวเราไปโอนให้น้อง
เดี๋ยวไปติดต่อพี่หยงนะ ล็อกคอมันไว้ นี่คือคนจ่ายตังค์หนูนะ
ให้น้องไปเรียนเนี่ย
อ่ะบ๊ายบายนะน้องนุชขอบคุณนะคะขอบคุณนะขอบคุณนะไปแค่ตรงนี้นะลูกอย่าเพิ่งไปเลยนะตังค์ยังไม่ได้นะ โจอี้นั่งกลางไป
นี่แขกรับเชิญหลักของเรา
แขกรับเชิญของเราคือมึงกับนุชอ่ะมึงดูเป็นไกด์มากกว่าเขาอีกการแต่งตัวนี้มึงเชื่อกูดิหนุ่มว่าโจอี้มาทริปนี้
โอ้สนุกครับคือจริงๆผมเคยพานักเรียนมาทัศนศึกษา
อะไรนะ มาศึกษาที่นี่เลยเหรอ
เน็ตกระตุกเน็ตกระตุก
เน็ตไม่ดีเนี่ยเน็ตไม่ดีเนี่ย
แล้วมึงเคยฟังที่มันมาทัศนศึกษาอย่างว่าไอ้ที่เรานั่งรถไปอ่ะมันเดินไป
มันพาเด็กเดิน
แล้วพอเดินไปถึงตรงนู้นอ่ะ
ไอ้ร้านเมื่อกี้เห็นร้านน้ำป่ะเห็นร้านน้ำป่ะเดินไปถึงร้านน้ำแล้วไงต่อ
แล้วก็กลับ
จริงเหรอ
ใช่
คือทีเนี้ยมันจะมีรถของที่นี่ใช่ไหมครับก็จะพาเด็กไปทีเนี้ยมันก็จะมีเด็กที่เหลืออยู่รถไม่พออะไรแบบเนี้ยผมก็จะพาเด็กที่เหลือเนี่ยเดินไปแล้วทีนี้ก็เดินไปเดินไปทำไม3,000โบกไม่มีอะไรเลยวะผมก็ไปเดินไปถึงตรงที่เขาขายน้ำที่จริงมันต้องเดินตรงเข้าไปนู่นอีก
ไฮไลท์อยู่ข้างใน
ใช่ครับผมไปไม่ถึงเหนื่อยผมไปไม่ถึงเหนื่อย ก็เลย
ถึงแค่ตรงน้ำ
ใช่ครับผมเลยเดินกลับเลย ไม่ไหว
เนี่ยถ้ามึงติดต่อนุชตั้งแต่แรกก็ไม่เกิดเหตุการณ์
ถ้าเจอนุชเนี่ยน้องนุชน่าจะได้ช่วยได้เยอะนะครับ
อะไรนี่จีบปะเนี่ยจีบปะเนี่ย อ่ะเชิญชวนชาวเน็ตมาใช้ Finn Mobile นะครับแค่เปลี่ยนเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับมาซื้อแพ็กเกจของฟินนะครับผมกับ FINN Ultra หรือ FINN Unlimited ครับแล้วใส่โค้ด HRW422 นะครับรับวอลเปเปอร์เสริมดวงจาก HoroWall มูลค่า 199 บาทฟรีได้ทั้งแพ็กเกจมือถือสุดคุ้มแล้วยังได้วอลเปเปอร์เสริมดวงอีกด้วยรีบๆไปตำกันรีบๆไปซื้อกันนะครับ
แล้วก็ FINN Ultra นะครับแค่329 บาทเฉลี่ยวันละ11 บาทเอง แล้วก็ FINN Unlimited นะครับแค่749 บาทไอ้เชี่ยแมสเข้าปาก แมสค่อยๆเข้าปากไปเรื่อยๆ FINN Unlimited แค่749 บาทนะครับคุ้มยืนหนึ่งไม่มีที่ไหนถูกแบบนี้อีกแล้วโปรนี้ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนเมษายนเท่านั้นนะจ๊ะซื้อได้ที่ finmobile.io ส่งซิมฟรีถึงบ้านเหมือนเดิม
สามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับได้ที่ add ไลน์นะครับผม @finmobileth นะครับไปตำตรงนั้นได้เลยมีรายละเอียดแพ็กเกจต่างๆมากมายแล้วก็อัปเดตตลอด จะพูดอะไรบ้างไหมเราอะ
ครับก็ครับ เสร็จแล้วไหมครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณรายการ CAMPปลิ้นที่ให้มาร่วมสนุกในเขาเรียกอะไรนะพี่บอก
EP นี้
นะครับก็ขอบคุณมากนะครับก็ดีใจมากครับแล้วก็ขอให้ทุกคนชมรายการอย่างมีความสุขนะครับ
ฝากเพลงหน่อยเพลง
ก็ขออนุญาตฝากเพลงนะครับที่ปล่อยมาแล้วก็คือเพลงโอ้ยนะครับก็ประมาณ4 เดือนแล้วนะครับ ฝากทุกคนเข้าไปฟังได้ที่ Genie Rock แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆเร็วๆนี้ก็จะมีเพลงใหม่มาด้วยในช่วงเดือนเมษายนนะครับก็เป็นเพลงน่าจะเป็นเพลงเปิดอัลบั้มใหม่ของผมด้วยก็ฝากด้วยในช่วงเดือนเมษายนตอนนี้ขออุบไว้ก่อนว่าชื่อเพลงอะไรนะครับ
ช่องทางติดต่อเพจ
สามารถผมมีไลฟ์ทุกวันอังคารนะครับเข้าไปติดตามเพจ โจอี้ ภูวสิทธิ์ แล้วก็ YouTube โจอี้ ภูวสิทธิ์ Official ด้วยครับ
IG
โจอี้ PWS ครับ
มึงสอนเรื่องทำเพจกับมันหน่อยดิทำไมมันต้องทำทุกอันคนละชื่อ
ผมทีนี้ผมอยากไปเปลี่ยนให้มันเหมือนกันแล้วทีนี้มันต้องเหมือนรอเวลาที่ไปเปลี่ยนเพราะผมเปลี่ยนบ่อยครับผมก็ขี้เกียจเขาไปเปลี่ยนมันเข้ายากครับก็เลยเข้าไปได้
แล้วตอนแรกอะทำไมไม่ใช่ชื่อเดียวกัน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาจริงนะกูไม่แปลกใจหรอกตั้งแต่มึงพาเด็กนักเรียนเดินอะไรเหี้ย ถ้ามึงพาเด็กนักเรียนเดินไปถึงร้านน้ำได้กูว่าไอการที่ใช้ชื่อคนละชื่อเป็นเรื่องปกติแล้ว โอเค ลาไปก่อนครับเจอ EP หน้าครับบ๊ายบายทุกคน